แม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางประมาณสี่กิโลเมตร แล้วก็มีคลองถึงสามสิบสี่คลอง ถนนหลักๆก็จะมีถนนราชบูรณะ แล้วก็มีสุขสวัสดิ์เป็นซอยถนนประชาอุทิศแล้วก็มีถนนที่อยู่ใต้ทางด่วนจอมทอง ราชบูรณะซึ่งตรงนี้เป็นสภาพมีปัญหามากกันจะเป็นถนนที่เป็นของการทางพิเศษเดี๋ยวให้ท่านรองวิษณุไปบริหารจัดการปัญหาหลักก็อาจจะเป็นเรื่องน้ำท่วมนะซึ่งน้ำท่วมของราชบูรณะส่วนใหญ่จะมาจากน้ำทะเลหนุนเรามีเขื่อนซึ่งคือเขื่อนเนี่ยน้ำแม่น้ำเจ้าพระยามันจะไล่ความสูงไปยิ่งอยู่ท้ายน้ำมันก็จะไม่สูงมากก็สองเมตรบวกสองเมตร ก็จะมีฟันหลออยู่บางส่วนนะฟันหลอคือเรามี ริมแม่น้ำอยู่สี่กิโลก็จะได้มีฟันหลออยู่เป็นระยะระยะนะมีอยู่สิบจุด ที่บางทียังทำถาวรไม่ได้เพราะเป็นจุดที่เทียบเรือก็คือตอนนี้ก็ต้องไปดำเนินการในแง่ของการทำเขื่อนชั่วคราวต่างๆแล้วก็จุดพวกคลองสามสิบสี่แห่งซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องเอ่อเรื่องการขุดลอกต่างๆนี่ก็มีแนวคิดที่ต้องขุดลอก ปีละเจ็ดคลองอย่างน้อยนะที่ต้องทำขุดลอกต่างๆส่วนท่อระบายน้ำเนี่ยได้ทำการลอกหมดแล้วทั้งระบบก็จะเห็นว่าสถานการณ์น้ำท่วมก็น่าจะดีขึ้นนะแล้วก็ช่วงนี้น้ำทะเลเองก็ยังไม่ได้มีหนุนมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอ้ยท่วมมาอาทิตย์ที่แล้ว ไม่ท่วมใช่ไหมแล้วก็น้ำเหนือตอนนี้น้อยไม่ได้เยอะเพราะว่าเอ่อภาวะที่น่าจะเป็นภัยภัยแล้งนะน้ำเหนือที่ปล่อยมาอยู่ประมาณพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับที่น่าสังเกตคือเอ่อเขตนี้ก็เป็นเขตที่มีการเอ่อใช้ Traffy Fondue ได้ผลมากนะ คือ Traffy Fondue นี่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่เราใช้ขับเคลื่อนการทำงานของกทมนะมันเป็นที่เราเป็นเรียกว่าเป็น smart city ของของจริงเลยเพราะว่าถามว่า Traffy Fondue คืออะไรก็คือการที่เราเอาข้อมูลของเมืองมาบริหารแต่ทั่วไปแล้วเวลาเราพูดถึง smart city เราจะนึกถึงการติดเซ็นเซอร์ต่างๆใช่ไหมติดกล้องจับปัญหาติดเซ็นเซอร์น้ำท่วมซึ่งตรงนี้บางทีการติดเซ็นเซอร์มันลงทุนสูง แล้วก็ต้องมีการเชื่อมต่ออุปกรณ์แต่ Traffy Fondue เนี่ยคือเราเชิญประชาชนมาเป็นเซ็นเซอร์ให้เราอะเอาประชาชนห้าล้านคนในกรุงเทพเนี่ยมาเป็นเซ็นเซอร์ให้เราเจอปัญหาที่ไหนก็ถ่ายปัญหาไม่กล้องคือกล้องประชาชนไม่ใช่กล้องเราด้วยซ้ำอินเทอร์เน็ตก็ประชาชนก็เป็นคนใช้โทรศัพท์เชื่อมโยงเข้ามาทำให้เรามีพลังในการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็แก้ปัญหา ที่พูดถึงเขตราชบูรณะเป็นเขตที่ทำ Traffy Fondue ได้ดีมากๆเลยนะก็ถือว่าสามารถลดการให้บริการประชาชนนะจากเฉลี่ยแรกๆก็ประมาณสามสิบวันสามสิบกว่าวันเหลือแค่สามวันต่อเรื่องอ่ะแล้วก็ประชาชนให้ความ พอใจเป็นอย่างมากแล้วแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว เพราะปัจจุบันเนี่ยถึงเมื่อวานเนี้ย Traffy Fondue เรามีคนแจ้งเหตุเข้ามาแล้วเนี่ยสี่แสนเรื่องนะทางกรุงเทพมหานครแล้วเราก็จะแก้ปัญหาไปแล้วเกือบสามแสนเรื่อง ที่เหลือก็เป็นการส่งให้หน่วยงานต่างๆนี่ก็เป็นตัวหนึ่งสำคัญเลยที่ก็ได้เน้นย้ำว่าเราจะใช้ตรงนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญในการบริการประชาชนต่อไปแล้วก็จะใช้เป็นอุปกรณ์ในเครื่องมือในการประเมินผลการทำงานของเขตด้วยนั้นเขตในการกรณีที่มีรางวัลหรือการ พิจารณา ต่างๆเนี่ยก็เอา Traffy Fondue เนี่ยมาเป็นตัวประเมินผลการทำงาน แล้วอนาคตก็จะมี Traffy Fondue Plus ที่เราจะมีการตอบโต้เช่นแบบว่ามีการให้ข้อมูลเป็นสองทางเช่นถ้ากรณีมีเหตุฉุกเฉินก็ใช้ให้ข้อมูลเนี่ยผ่าน Traffy Fondue ซึ่งเราควบคุมเองด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับนั้นที่ผ่านมาก็ก็ทำได้ค่อนข้างดีส่วนผมว่าประเด็นอื่นในของเราเองเรามีโรงเรียนอยู่หก หกโรงเรียนก็ทำได้ค่อนข้างดีตอนนี้หัวใจของโรงเรียนคือการทำเรื่องหลักสูตรด้านคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมขึ้นนะว่าทุกโรงเรียนตอนนี้เรามีห้องคอมพิวเตอร์หมดแล้วทุกโรงเรียนในกรุงเทพมหานครถูกไหมท่านอาจารย์อธิบายได้ว่าเรามีหลักสูตรอย่างไรบ้างที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของครูไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรพวก เอ ไอ พวกคอมพิวเตอร์ต่างๆเพื่อให้โรงเรียนกทมเนี่ยทัดเทียมกับโรงเรียนเอกชนแล้วมีคุณภาพ ดีเลยอ่ะครับ
ก็จะมีโครงการ Active Learning นะครับ ก็จะทำให้การเรียนรู้เนี่ยใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาบูรณาการมากขึ้น อันนี้เราก็มีโรงเรียนเข้าใจว่าที่ราชบูรณะมีหนึ่งโรงเรียนที่ร่วมกับทาง Google นะครับเป็น Active Learning ซึ่งเราก็ได้ train คุณครูไปแล้ว สิบเอ็ด โรงเรียนนะครับ ก็เหลือคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวถ้าได้รับคอมพิวเตอร์มาก็สามารถที่จะกระจายได้ตัวอีกโครงการหนึ่งก็คือใช้ห้องคอมเรานี่แหละในการ utilize เอ่อทั้ง ห้า วันบวก สอง วันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ปัจจุบันมีโครงการ Data Analytics คือทางบริษัทที่ทำเรื่อง Data Analytics เนี่ยเข้ามาร่วมกับเรานะครับ บริษัทเอ่อ เอส เอ พี นะครับเขาก็เอาหลักสูตรมาแล้วก็จัดแข่งขันให้เด็กเรียนรู้นะครับ ถ้าอันนี้ดีเนี่ยเราก็จะเอาไปขยายผลเป็นหลักสูตรหนึ่งในวิชาคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันคอมพิวเตอร์เนี่ยเรายังเรียนพวกโปรแกรม Paint โปรแกรมอะไรธรรมดาอยู่อนาคตก็จะเริ่มพวก Excel พวกเอ่อ Data Analytics เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ในห้องโดยเฉพาะประถมปลายกับมัธยมครับ
เพราะปัจจุบันนี้พอเรามีห้องคอมพิวเตอร์ทุกโรงเรียนแล้วเนี่ยต้องเอาห้องคอมพิวเตอร์มาใช้ประโยชน์เต็มที่เลยแล้วจริงแล้วเนื้อหาต่างๆพวกคอร์สต่างๆมันมีอยู่แล้วมันมีเอกชนที่เขาพัฒนาเนื้อหาต่างๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ ไอ เรื่อง Data Analytics เรื่อง Programming เพราะเราต้องเปลี่ยนรูปแบบของโรงเรียนกทมเลยให้เป็นโรงเรียนสำหรับอนาคตที่ต้องเริ่มจากครูก่อนให้ครูมีความรู้แล้วก็เด็กมีความรู้แล้วก็ตอบโจทย์ของของสังคมได้ของตลาดแรงงานได้นั่นผมว่าอันหนึ่งที่ต้องรู้เลยคือตอนนี้เรื่อง เอ ไอ นะคือมันก็จะต้องคนต้องเข้าใจแล้วว่าตลาดแรงงานในอนาคตเนี่ยต้องเข้าใจเรื่อง เอ ไอ มากขึ้นแล้วเอา เอ ไอ มาเป็นเครื่องประยุกต์เป็นเครื่องมือในการทำงานท่านผมว่าโรงเรียนกทมก็ต้องลุยพวกนี้ละเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยคงไม่ได้มีสอนเฉพาะเรื่องดนตรีเรื่องศิลปะหัตถกรรมแต่เทคโนโลยีที่โลกต้องการเนี่ยเราพร้อมที่จะนำเข้ามาสู่โรงเรียนกทมแล้วก็ให้เรา เด็กของเรามีและครูของเราเนี่ยมีความรู้ทัดเทียมกับสากลเลยครับท่านสกมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
เรียนท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมดีใจก็คือทีมงานของท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครสนับสนุนเรื่องของการศึกษา มันมีสิ่งหนึ่งครับที่ยังติดใจอยู่ ขณะนี้คุณครู ส่งเรื่องผ่านมาที่ผมนี่นะครับ ว่าหน้าที่ทั้งหลายที่คุณครูปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เหมือนกับบอกบอกว่าครอบจักรวาลนั่นนะครับทำยังไงท่านผู้ว่าจะสนับสนุนให้คุณครูได้มีเวลาเฉพาะสอนหนังสือเด็กในโรงเรียนครับขอบพระคุณครับ
ครับท่านอานนท์อธิบายเลย
ก็ปัจจุบันก็มีการช่วยเบื้องต้นก็คือจ้างธุรการนะครับมีสามร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าคนอันนี้ก็ช่วยได้มากเลยได้รับเสียงตอบรับว่าธุรการหนึ่งคนเนี่ยช่วยครูได้เป็นสิบคนเลยนะครับแต่อันนี้เป็นเบื้องต้น ระยะยาวเนี่ยก็คือการลดพวกภาระเอกสาร ครับแล้วก็ผมเน้นย้ำเรื่องนโยบายก็คือการเยี่ยมโรงเรียนเนี่ยต้องน้อยลงนะครับแล้วก็พวกโครงการที่เป็นโครงการจากเครือข่ายเนี่ยต้อง consolidate ไปที่สำนักการศึกษาก่อนแล้วค่อยกระจายลงโรงเรียน หลายครั้งเนี่ยเวลาคนอยากทำความดีอยากมีโครงการจิตอาสาเนี่ยจะมุ่งไปที่โรงเรียนเลยแล้วก็โรงเรียนก็จะต้องทำกิจกรรมมากตรงนี้เราก็พยายามจะ consolidate ไปที่สำนักการศึกษา ก็เบื้องต้นก็คิดว่าการจ้างธุรการการลดเอกสารแล้วก็ลดจำนวนโครงการนะครับที่เข้าสู่โรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นการลดทำให้คุณครูได้มีเวลากับนักเรียนมากขึ้น
เราก็ยังยืนยันนะว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นเลยนะเพราะว่าไม่ว่าเราจะพูดปัญหาเรื่องความยั่งยืน sustainability เรื่องโลกร้อนเรื่อง net zero เรื่อง carbon neutral ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถ้าการศึกษาไม่ดีถ้าคนไม่เข้าใจไม่มีความรู้แล้วเนี่ยเราไม่มีทางจะทำมิติอื่นได้ดีเลย นั้นเราก็ต้องขับเคลื่อนด้วยการศึกษาคู่ขนานกันไปอยู่ในแนวหน้าไม่ไม่แพ้เรื่องน้ำท่วมไม่แพ้เรื่องขยะไม่แพ้เรื่องรถไฟฟ้าเลยที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้พูดเรื่องการศึกษามากแต่ผมเชื่อว่ามันคือหัวใจเลยในการเปลี่ยนเรื่องความเหลื่อมล้ำในการสร้างความยั่งยืนในการสร้างสังคมที่อยู่กันอย่างมีความสุขมากขึ้นนะมันก็นี่เป็นสิ่งที่ได้ได้เน้นย้ำมันว่าหัวใจที่จะลดความเหลื่อมล้ำของกรุงเทพมหานครได้ก็คือสองเรื่องเลยคือเรื่องการศึกษากับเรื่องการสาธารณสุขเพราะมันทำให้คนไม่โง่ไม่เจ็บแล้วก็จะได้จนน้อยลงนะมันก็จะจบด้วยในวงจรมันอันนี้กทมก็จะเห็นได้ว่าเราให้ความสำคัญสองด้านนี้เยอะมากคู่ขนานไปว่ามันคือหัวใจในการพัฒนาคนนะครับโอเคมีคำถามอะไรไหมพวกเรา
ค่ะค่ะถามเรื่องวันนี้ที่จะลงพื้นที่ไปดู จุดเสี่ยงน้ำท่วมอะค่ะ ตอนนี้อัปเดตพื้นที่นอกคันกั้นน้ำมีเอ่อมีแค่ไหนแล้ว แล้วก็การเตรียมพร้อมรับมือน้ำหนุนนะคะ
คืออย่างนั้นผมว่าในเขตราชบุรณะเนี่ยพื้นที่นอกคันกั้นน้ำไม่เยอะเพราะว่าพื้นที่บุกรุกไม่ได้เยอะก็จะเป็นคันกั้นน้ำที่ยังเป็นฟันหลออยู่ก็จะมีอยู่ประมาณสิบจุดใช่ไหมท่านที่จริงแล้วคือสร้างไม่ได้หรือไง ต้องเรียงกระสอบเอา อาจจะพื้นที่เอกชนด้วยหรือบางทีก็เป็นจุดที่มีน้ำไหลย้อนอะไรเข้ามานี่ก็เข้าไปดูแล้วก็ผมคิดว่าเราก็มีการเตรียมการเรียงกระสอบทรายการทำพื้นที่ชั่วคราวอยู่ก็เข้าใจว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่มีปัญหาอะไร นะครับ
และทั้งหมดล่ะคะคุณผู้ว่าค่ะจุดนอกคันกั้นน้ำ
จุดนอกคันกั้นน้ำมีไหมไม่มีนะคือไม่มีชุมชนอยู่นอกคัน มีไหมไม่มีคือทุกคนอยู่ในแนวกั้นยกเว้นถ้าไม่มีแนวกั้นอ่ะคือไม่มีเนี่ย
ภาพรวมของกทมทั้งหมดอะค่ะทั้งคันกั้นค่ะ
อ๋อ ภาพรวมกทมทั้งหมดเดี๋ยวต้องผมก็จำตัวเลขไม่ได้เราสำนักว่ายน้ำอยู่ไหมเนี่ย มีไหมเดี๋ยวเชิญท่านรองวิษณุหน่อยจริงแล้วก็ทำไปเกือบหมดทำไปไม่ใช่เกือบหมดผมว่าทำไปเกินครึ่งแล้วในเป้าเป้าหมายก็ยังเร่งดำเนินการอยู่ก็อาจจะใช้เวลาอีกสักผมว่าปีหนึ่งสองปีก็น่าจะหมดแต่ผมเชื่อว่าภาพรวมแล้วเนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมจากเอ่อแม่น้ำเจ้าพระยาดีขึ้นมากนะนั้นอย่างว่าอย่างปีที่แล้วถ้าเราดูง่ายๆเลยขนาดน้ำที่ท่วมไปทางเอ่อตรงตลิ่งไอ้ตรงตลิ่งชัน ไม่ใช่ตลิ่งชันดิบางพลัด
บางพลัด
เออนั่นก็ท่วมหนักอันนี้ก็ปีนี้ก็ไม่มีเลยเพราะทำเสร็จแล้วนั้นหลายจุดไม่ว่าเป็นในศาลเจ้าลงลงเกลือ
ค่ะ
ตรงตลาดน้อยก็ทำเสร็จแล้วนั่นผมว่าหลายจุดเลยเราได้ทำไปตามแผนแล้วนะแถวตรงวาดก็ได้ทำไปแล้วนะแต่ว่าหลายจุดไอ้ไอ้แนวฟันหลอริมแม่น้ำก็ดีขึ้นมันปัญหาปัญหาหนักของปีนี้ก็คือการที่ฝนตกหนักเป็นจุดๆถูกไหมเช่นฝนตกหนักเอ่อร้อยสี่สิบมิลที่บางนาเนี่ยคือกายภาพเรามีปัญหาแล้วเรื่องท่อระบายน้ำเรามีขนาดหกสิบมิลท่อระบายน้ำกรุงเทพมหานครออกแบบสำหรับฝนหกสิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมง นั้นถึงแม้ว่าถ้าเกิดฝนตกเกินหกสิบมิลลิเมตรเนี่ยมันก็จะใช้เวลาที่หนึ่งในการระบายที่ผ่านมาเราลอกท่ออะไรลอกลอกให้เรียบร้อยเลยนะทุกอย่าง flow เต็มที่เนี่ยถ้าฝนตกเกินหกสิบมันก็จะมีน้ำขังอยู่บ้างนั้นจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเวลาฝนตกร้อยสี่สิบมิลอย่างมุศรีอยุธยาหรือแถวบางนามันก็จะมีน้ำขังอยู่น้ำท่วมอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าหัวใจจะต้องเอาให้แห้งภายในสองชั่วโมงให้ได้แต่ที่ผ่านมาผมก็เราก็ทำได้หมดนะไม่มีการท่วมข้ามคืนพอ น้ำฝนตกห้าห้าโมงเย็นทุ่มหนึ่งก็ต้องลงละสองทุ่มแล้วก็ไล่ดูดใหม่แต่ว่าปัญหาที่อนาคตคือก็คงต้องมีการออกแบบถนน แบบรองรับให้เปลี่ยนไปรูปแบบของถนนที่จะต้องรองรับฝนได้ร้อยสี่สิบมิล รูปแบบต่างๆแล้วก็รูปแบบของหน่วยเคลื่อนที่ที่เหมือนกับเป็นปั๊มโมบายที่เราอาจจะไม่ได้ติดตั้งปั๊มกับที่ละแต่ต้องมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปอ่ะฝนตกหนักเป็นจุดๆเหมือนที่เราเห็นทั่วโลกนะเห็นฮ่องกงเห็นจีนเห็นญี่ปุ่นที่ฝนตกเกินค่าเฉลี่ยสองสามเท่าแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันเนี่ยนั้นผมว่าอนาคตการรับมือน้ำท่วมอาจจะเปลี่ยนไปจากปั๊มน้ำที่อยู่กับที่ก็เป็นปั๊มน้ำที่เคลื่อนที่ได้ไป service จุดที่มันมีปัญหานี่เราก็ถามเรื่องจุดนอกไอ้ฟันหลอคันน้ำในกรุงเทพมันเป็นไงบ้างสถานการณ์ทำไปแค่ไหนแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ทยอยทำในสามกิโลกว่าก็จะเหลืออยู่หนึ่งกิโลกว่า
ไม่พูดถึงว่าทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยอะ
ทั้งกรุงเทพเลย
ไอ้พอหลอตามแนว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 นะฮะโอ้ผมจำจุดไม่ได้แต่ว่ามันก็ประมาณ
อ่า โหเรียกมาไม่ช่วยเลย จำไม่ได้เลย
<laughs> คือไม่คือคือ
แต่ว่าดีกว่าปีที่แล้ว
เฟิร์น
มีโอ้แน่นอน
เฟิร์นเฟิร์นยังไม่มาถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่จำตัวเลขนะมันต้องมีอัปเดตตลอดเพราะตอนนี้เราเราแลกปรับปรุงอยู่นะตามแนวตลอดเนี่ยปรับปรุงสิ่ง
ไม่หยุดไม่ได้หยุดเลย
สิ่งที่เอ่อถ้าประชาชนให้ทำเนี่ยเราเข้าทำทุกที่วันนี้ที่เหลืออยู่ก็เพราะจุดที่ยังทำไม่ได้คือไม่ให้ทำเพราะอาจจะเป็นการผ่านเรือเข้าบ้างการท่าเทียบเรือท่าขึ้นเรือเนี่ยอันนั้นก็ต้องเป็นตัวเฝ้าระวังนะครับ
ส่วน วันนี้เราก็จะมีหนังกลางแปลงครั้งแรกนะของซีซั่นนี้นะก็จะมีหนังกลางแปลงที่ที่หัวลำโพงนะครับแล้วก็จะมีไล่ไปน่าจะมียี่สิบสองงานมั้งหนังกลางแปลงวันนี้จะเป็นวันที่เราระลึกถึงมิตรชัยบัญชาเพราะว่าเขาท่านเสียชีวิตเมื่อแปดตุลาสองห้าหนึ่งสามพรุ่งนี้จะครบรอบวันเสียชีวิตของท่านนะก็จะเป็นเอ่อเรื่องของเอ่อความบันเทิงที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าเราจะอาทิตย์นี้เราจะทำที่หัวลำโพงเพื่อกันฝนนิดนึงอาทิตย์หน้าจะมีที่น่าจะสวนลานคนเมือง นี่ที่สังคมกังวลกันคือเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องว่าเออกรณีซึ่งซึ่งมีเหตุที่น่าเสียใจไปอย่างนี้เราเราก็คงมีมาตรการนะแต่เรามีมาตรการอะไรที่ เพิ่มเติมไหมอ่ะครับ
ครับก็เพื่อให้ประชาชนได้มาดูหนังกันด้วยความสบายใจนะครับ แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมาลูกหลานมาเนี่ยทางท่านผู้ว่าก็บอกให้ดูเรื่องของความปลอดภัยให้เป็นพิเศษ ได้ประสานงานกับทางตำรวจนครบาลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์แล้วก็ประสานงานกับตำรวจรถไฟเพราะมันเป็นพื้นที่ของสน.นพวงศ์ ให้ตั้งจุดคัดกรองในเรื่องของตรวจอาวุธตรวจสิ่งของที่เอาเข้ามานะครับยาเสพติด เหล้าเบียร์สิ่งผิดกฎหมาย อาจจะสร้างความ สร้างสร้างความลำบากในการตรวจนิดนึงนะครับแต่ว่าเพื่อให้เรานั่งดูหนังได้ด้วยความสบายใจ สองวัน นะครับสองวันดังนั้นเนี่ยก็จุดคัดกรองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ตั้งโดยทางตำรวจรถไฟแล้วก็ตำรวจนครบาลคอยดูแลพื้นที่รอบนอกนะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกปลอดภัยในการสัญจรด้วยครับก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาช่วยกัน ระลึกถึงมิตรชัยบัญชาด้วยครับ
ทันไหมเนี่ย ทันไหม
นะครับตั้งดำเนินการนะครับประสานงานกับทาง
ไม่ใช่ทันมิตรชัยบัญชาไหม
ผมผมฮะ พอนึกหน้าได้คร่าวๆฮะ
อ๋อครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะเห็นช่วงบ่ายจะมีลงพื้นที่ดูชุมชนผู้สูงอายุทีนี้ทางกทมเองจะมีมาตรการ
ครับ ครับ
เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุไหมเช่นป้ายรถเมล์หรือว่าจุดอำนวยความสะดวกต่างๆ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนโยบายเราที่เห็นเส้นเลือดฝอยเนี่ยคือตอบโจทย์ผู้สูงอายุโดยตรงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำทางเท้าทำไฟแสงสว่างทันสวนสิบห้านาทีและเพราะทุกอย่างเนี่ยจะเป็น universal design หมดป้ายรถเมล์เราก็มีโครงการที่จะเพิ่มอยู่แล้วใช่ไหมแต่นี้กำลังเผอิญมีเรื่องจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ไม่มีคนมาประมูลมั้งมันป้ายรถเมล์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำด้วยแต่เห็นว่านโยบายทั้งหมดที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็คือการตอบโจทย์ผู้สูงอายุศูนย์ศูนย์สาธารณสุขการทำไอ้ชมรมผู้สูงอายุเราอยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเป็นทรัพย์เป็นทรัพย์สมบัติที่มีคุณค่าของเราเลยนะเพราะท่านมีประสบการณ์และถ้าเกิดเราสามารถเอาประสบการณ์นี้มาแชร์กับ คนรุ่นใหม่ได้ก็จะทำให้เหมือนกับแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยน wisdom กันได้นะมันเองอย่างของยานนาวาเองก็เข้าใจว่ามีศูนย์แต่ว่าตอนนี้ถูกย้ายมาจากใต้สะพานมาอยู่ชั่วคราวก็คงต้องหาพื้นที่ให้ดีแล้วก็จัดกิจกรรมนะผมว่าอันนี้ก็เป็นตัวอันหนึ่งที่เราต้องต้องต้องทำครับแล้วก็คิดถึงทุกคนอ่ะอย่างที่บอกนโยบายเราคือให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนแล้วก็รวมถึงผู้สูงอายุคนพิการเด็กรุ่นใหม่คนทำงานก็ต้องดูแลทุกคน ให้หมดครับ
อะไรนะคะ
นึกออกนะ ร้อยยี่สิบจุดครับ
ร้อยยี่สิบตอนนี้เหลือร้อยยี่สิบ
หรือจุดที่ คือร้อยยี่สิบจุดเนี่ยเราระหว่างในการทำอยู่แล้วก็ร้อยยี่สิบจุดมันมีมีทั้งฟันหลอมีทั้งจุดรอยรั่วนะครับตอนนี้เราก็แล้วก็ตอนนี้เรามีทั้งทำทำใหม่แล้วก็อุดรอยรั่วเก่านะตรงไหนที่ทำไม่ทันเนี่ยเราก็จะมีเตรียมเตรียมเครื่องสูบน้ำเตรียมเตรียมท่อระวังอยู่แล้วครับร้อยยี่สิบจุดครับ
ผู้ว่าค่ะขออีกเรื่องนึงค่ะเมื่อวานนี้ท่านนายกไปเปิดงานการเปลี่ยนแปลงการขับเคลื่อนด้านการเปลี่ยนแปลงทางอากาศทางกทมเรามีการปรับสิ่งแวดล้อมยังไง